อาสวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับ ซึ่งในวันนี้เราสั่งซื้อ เมล็ดพันธุ์บางอย่างมานะครับ เพราะว่าอยู่ช่วงที่ว่าช่วงโควิด นะครับ โรงเรียนผมโดนเขาเรียกว่าไงนะ กักเขาเรียกว่ากักตัวเขาเรียกว่าล็อกดาวน์ ป้องกันระยะหนึ่งให้นักเรียนเนี่ยอยู่ที่บ้านแล้วเรียนออนไลน์กันนะครับ ผมก็เลยไม่มีอะไรทำนะครับ พวกผมก็เลย ไม่พวกผมดิผมคนเดียวมากกว่า คือผมตอนเนี้ยผมไปแบบว่ากำลังติดเทรนด์ที่ว่าปลูกผักอะไรกินเองอยู่ครับ ก็เลยปลูกผักปลูกอะไรนะก็เลย เออปลูกไปปลูกมาก็เลยคิดสนุกๆอะไรอย่างหนึ่งก็คือผม ไปเห็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกครับ คือ craroila เอ้ยใช่ไหม craroila reaper ใช่ไหมเนี่ยพริกไอตัวเนี้ย ครับ ผมสั่งซื้อมาทาง เอ่อ Shopee นะครับ Shopee ออนไลน์เนาะโอเค ซึ่งพริกตัวนี้แบบมันเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ ใน ตอนนี้หรือเปล่านะครับน่าจะที่สองหรือที่หนึ่งนี่แหละตอนนี้จำไม่ได้นะครับ ก็คือพริกเนี่ยเป็นพริกแกง มีชื่อหนึ่งว่าพริกแกงสามหม้อนะครับ เพราะว่ามันใส่ คือลูกเดียวลูกเนี่ยเออใส่แกงแกงใส่แกงได้สามหม้อนะเพราะว่ามันเผ็ดมากๆนะเผ็ดกว่าพริกขี้หนู กี่เท่านะอันนี้จำไม่ได้ครับ แล้วอันนี้คือผมสั่งมาจาก ต่อแล้วออนไลน์เนาะเขาก็จะ เขาก็จะตอนนี้ผมสั่งแค่นี้มานะครับ นี่เห็นไหม เมล็ดพริกสี่เมล็ดพริกนะครับ ของมันสี่สิบเม็ดนะครับแต่สังเกตว่า จะมีบางเม็ดที่แบบเป็นดำๆนะครับ อันนี้คือ อาจจะซวยหนึ่งสำหรับผมนะผมเดินไปเม็ดดำประมาณสามเม็ดนะครับตอนนี้เห็นไหมหนึ่ง สองสามอืม แต่สี่สิบเม็ดยังก็ต้องมันก็ต้องเกิดเม็ดหนึ่งแหละอะกูว่า แล้วก็เขาอันนี้คือของแถมนะครับเป็นพริก นะครับพริกของมันนะครับ จะเป็นลูกนี้เลยให้โตแบบสุกเต็มที่ของมันเนาะ คล้ายๆเชอร์รี่นะครับอย่าไปหลอกเด็กข้างบ้านว่าเชอร์รี่นะครับโอ้โหตายหาเลยนะ ดูดิ เฮ้ยผมมองไปคิดว่าเชอร์รี่นะเด็กแต่ป้าข้างบ้านเดินมาแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยแบบเดินมาหยิบกินนี่คิดว่าเชอร์รี่ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยตายหาแล้วดิ บอกเขาด้วยครับอันพริกนี่อันตรายมากๆนะครับ ผมจะปลูกในที่แบบหลังบ้านเนาะแอบ ใครกับคนปลูกกัญชา เออ แค่แบบอันตรายจริงนะพริกนี้ดูดิ นี่ครับ โอเคเราไปเริ่มปลูกกันเลยดีกว่านะครับดินเสร็จแล้วเนาะเราพรวนดินให้มันแบบว่าดินมันยุ่ยๆนะครับ ก็นะครับจากผมก็สับๆนี่ไปนะครับสี่สิบเม็ด ก็เราลองโรยๆไปก่อนนะครับโรยๆไปให้มันเกิดก่อน นะ พอมันเกิดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ คือต้นอ่ะมันต้นใหญ่มากๆนะครับ ก็เลยเดี๋ยวพอมันโตเสร็จเนี่ยเราค่อยจับ เขาเรียกว่า เราค่อยไปแยกเออปลูกที่อื่นครับก็คือย้ายไปตรงนู้นตรงนี้บ้างนะเพราะว่า ต้นมันใหญ่เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจับมือเดียวผมไม่ถนัดเลยอ่ะดูดิ อืม ก็จะเอาปากกัดแล้วตอนนี้ถ้าเกิดพริกมันกระเด็นเข้าตาเพราะตาผมไม่บอดเลยเนี่ย โอเคผมไว้ตรงหัวเข่ากันแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วนะครับ ได้แล้วนี่นี่ประมาณนี้ สี่สิบเมตรนะครับ ร้อยยี่สิบห้าบาทนะเว้ยแพงด้วยพริกดี เจ๊คือตอนนี้คือกลัวอย่างหนึ่งคือ คือกลัวอย่างตอนนี้คือยาผมแบบ ว่าแฝงมาตอนเนี้ยดูดิ โอเคโอเคเลยเลยก่อนนะเลยเลยก่อน โอเคโอเคเรา โอ้นกพิราบเข้ามาอีก ตายแล้ว โอเคหมดยังหมดยัง เราต้องดูนะครับเพราะว่าใช้ทุกเม็ดให้มีค่าจริงนะครับ โอเคต่อไปก็ ปิดเมล็ดมันนะครับเราต้องดูดีๆนะ โอเค ภาวนาขอให้เกิดสักเม็ดสองเม็ดสองเม็ดเถอะตัวเนี้ย โอเค โอเคเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ต่อไปคือเมล็ดมันเนี่ย <laughs> เอาไปทำอะไรกินดี ตำส้มตำกินดีไหมเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ สำหรับ คลิปนี้เนี่ยก็เป็น อี พี หนึ่งไปก่อนนะครับเราจะมาดูความเติบโตของพริกนี้กันนะครับเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยอะไรมาใส่แล้วกันนะครับ